ภาพนี้เป็นของปลอม
จะพูดเหลวไหลอะไร
ของปลอมจริงนะ
เจ้าทำอะไรเจ้าทำอะไร
มันนี่
อย่าแตะต้องข้า
มันนี่เลย
ช้าก่อน
มา
หลีกทางหน่อย
เจียงหลี
อะไร
นี่เจียงหลี
ทำไม
อย่าไป
ถือไว้
จะยังไงต่อเนี่ยฮะดูท่าแล้วจะน่าจะวุ่นวาย
อ้าว คุณหนูรองเจียงไงมาร่วมวงด้วย
แม่นางเมิ่ง เออขอยืมภาพนี้หน่อยได้หรือไม่
ชอบนะตบตี
ขอยืมดูหน่อยขอยืมดูหน่อยสิ
นี่
รัชศกเทียนเป่าวสันต์หลี่เจ้าเต้า
ภาพวาดของจิตรกรหลี่ช่างล้ำค่าจริงๆเน้นสุนทรีล้ำค่าหาได้ยาก แต่ว่า ภาพนี้เป็นของปลอม
จะพูดเหลวไหลอะไร
ของปลอมจริงนะ
จริงด้วย
ไม่อยากเชื่อเลย
จะดูผ้าไหมที่ใช้วาด
ของปลอมเหรอเนี่ย
ราชวงศ์ก่อนผลิตแต่ไหมซือปอเนื้อหยาบแผ่นบาง ผ้าไหมภาพนี้ขาวผ่องเนื้อละเอียดเห็นได้ชัดว่าเป็นไหมซวงซือ แล้วจิตรกรหรือราชวงศ์ก่อนวาดภาพจะมีผ้าไหมซวงซือปัจจุบันได้ยังไงตราประทับนี่เป็นของปลอมนี่ราชวงศ์ก่อนไม่ค่อยใช้ตราแกะสลักหิน หากเป็นตราประทับราชวงศ์ก่อนย่อมต้องมีรอยเฉพาะตัวของราชวงศ์ก่อน จุดหยุดพู่กันของอักษรจ้วนหนากว่าลายเส้นดั้งเดิมเล็กน้อยอีกทั้งสีค่อนข้างอ่อนออกเป็นสีเหลือง และตราประทับของภาพนี้จุดหยุดพู่กันล้วนลื่นไหลมากสีออกอมแดง แสดงว่าไม่ถูก
นั่นสินั่นสิของปลอม
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนเลยออกสีแดงแล้วนั่นไม่ใช่เลยแบบเนี้ย
เจ้าเจ้าขึ้นภาพข้ามา นี่
เก่า จริงๆเลยอ่ะ
ของปลอมมาหลอกเหรอ
มีความรู้ที่เรา
ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าไม่เอาเรื่องพวกเจ้าก็ได้เป็นเจ้าผู้ไร้สาระหรือข้าถูกหลอกกันแน่ข้าจะสืบให้กระจ่างเองแต่ต่อให้เป็นภาพปลอมก็มีคุณค่าของมันเจ้าทำภาพข้าเสีย
ยุ่งแล้ว
ชดเชยมาห้าตำลึงทองคำถือว่าหายกัน
อย่าหวัง วันนี้หากไม่ได้คำพูดคุณหนูรองเจียงข้าคงถูกเจ้ากันโชคไปแล้ว
เย่ซื่อเจีย เจ้าอย่าพูดเหลวไหลนะข้าหลอกเอาเงินเจ้าเมื่อไหร่
เจ้ายังไม่ยอมรับอีกเหรอ
เห็นเลยล่ะ
ไปสิไปคุยกันที่ศาลาว่าการกับข้า
เย่ซื่อเจียเจ้าอย่า
คุณชายเย่ นี่อาจจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดก็ได้
ยังไงยังไง
คุณหนูเมิ่งถูกคนหลอกมาอีกทีนึงก็น่าสงสารพอแล้วมิสู้เรา
คุณหนูรองเจียง เจ้าไม่ต้องปกป้องนาง วันนี้นางหลอกข้าหากไม่ได้รับการลงโทษวันหน้านางก็จะไปหลอกคนอื่นมากกว่านี้วันนี้ข้าเย่ซื่อเจียไม่ต่อสู้เพื่อตัวเอง ข้าแค่ต้องการรักษาความถูกต้อง
ความถูกต้อง นี่ทุกท่าน ทุกท่านดูสิ เย่ซื่อเจียเขาพูดจาหยาบคายต่อข้าข้าเดาไปเอง
เจ้านั่นแหละ
เจ้านั่นแหละ
เสียชื่อ
ทำลายชื่อเสียงข้า
นี้ได้ไง
ข้า
ยังโวกเวกโวยวาย
ข้า ข้าอยู่ไม่ได้แล้ว ข้าไม่อยู่แล้ว
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
ข้าจะไป
ไม่ได้บ้าคนแค่นี้จะตายเลยเหรอวันหน้าจะต้องเจอปัญหาอีกเยอะจะไม่ต้องตายไปร้อยหนเลยเหรอ เขาก็ไม่ถูก คุณชายเย่ ท่านน่ะไม่รู้จักอ่อนโยนต่อสตรีสนแต่ตัวเองพ้นผิด ไม่สมเป็นวิญญูชน เจียงจิงรุ่ย
ฮะ
เงินเร็วเข้าสิ
ดาวไถชัดๆอ๋อ
ข้าซื้อภาพนี้เอง ท่านเอาไปฉีกทิ้งถือซะว่าระบายอารมณ์จะได้ไม่ไปหลอกคนอื่นอีก รับไป
ใครอยากได้เงินเจ้ากัน ภาพนี้ ข้าถือว่าทำทานให้
ปัดเงินทิ้งเฉย
ไป
จริง
เร็วสิ
ไง
โมโห
จบจบไหมจบ
เจ้านี่มันยุ่งไม่เข้าเรื่อง
อ๋อ